มันไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น iPad เนาะค่ะ เอ่อเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตนะจ๊ะ <laughs> เอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทำ breakfast ต่ออีกนิดนึงนะคะ จะได้เสร็จเสร็จกันนะ แล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันนะคะ คุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันได้นะจ๊ะ รับประทานอาหารเช้ากันหรือยังเอ่ยนะคะ เมืองนอกก็จะกินแซนด์วิชกับกาแฟก็พอแล้วนะคะ breakfast เขานะคะ เชื่อไหม breakfast เมืองนอกก็แพงแพงนะ เหมือนไปซื้อข้าวจานหนึ่งเลยอะ เหมือนกันเลยนะ Good morning Good morning มีคนเข้ามาหรือยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะ หมวกก็เบี้ยว <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาทำ breakfast กันนะ อะไรโผล่หน้ามาก็หาย <laughs> ทำ breakfast กันนะคะ แซนด์วิชนะคะ วันนี้แซนด์วิชแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะครีมใส่ข้างในนะคะ เป็นกุ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีแฮมนะคะ วางข้างบนแล้วก็เดี๋ยวจะฝานเขาเรียกอะไรอะไข่ให้เพื่อนเพื่อนดูนะคะ แล้วก็เอามาเรียงข้างในนะคะ ตุติตุ้มติ้มกันไปนะคะ แน่จริงเข้ามาดูเลย แน่จริงเข้ามาดูเลยอันนี้กินนิดหน่อย แอตตานั่นเหรอ เป็นแอตตานี่ด้วยนะใช่ไหมแอตเตอร์โอเค แอตตาโรตีนะลูกนะ เอาไปให้ลูกแล้วนะคะของเนี่ยบ้านคนบ้านนี้ชอบกินแบบเนี้ยน้องอันนี้ก็บางทีถ้าเบื่ออาหารจริงไม่ค่อยกินแซนด์วิชไม่กินอะไรนะ แกก็กินเนี่ยเฉยๆเลยมันเป็นแฮมนะคะ แฮมแพ็คมาแบบนี้นะคะ ก็ก็ลูกกินอ่ะ เราก็ต้องมีติดบ้านไว้ <laughs> นะคะ ลูกกินเราก็ต้องมีติดบ้านไว้นะจ๊ะ เอออยากแซนด์วิชเราอ่ะอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเนาะ ถ้าไปซื้อเขาบางทีเขาก็ใส่ไม่ถูกใจนะคะ วันนี้นะคะมีตัวนี้ด้วยนะคะ อุสนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า เรียกว่า <laughs> Ost เดี๋ยวนะชีส ชีสนะคะ ภาษาสวีเดนเรียกว่า ost นะคะ ซื้อมาจากนอร์เวย์นะคะ ถ้าใครไปเที่ยวนอร์เวย์ก็ซื้อตัวนี้มาเลยนะคะ แบบฮอตฮิตมากนะคะฮอตฮิตมาก แล้วก็เหมือนเป็นของฝากได้เลยนะคะ อุเล่ไปเมื่อไหร่ก็ซื้อเนี้ยมาฝากครอบครัวตลอดเลยนะคะ เป็น รสชาติที่อร่อยนะ เขาว่ามางั้นนะ เรากินอันไหนก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่มันเป็นของฝากได้เลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่มีใครคอมเมนต์นอนใช่ไหมนี่ นะคะ เพราะดูดูยากดูไม่เป็นไม่ค่อยได้ไลฟ์จากอ่ะ iPad นะคะ Good morning Good morning นะคะ เผื่อฝรั่งจะเข้ามาดูนะคะ เออ มันก็ลืมให้ดูเนาะ ฝานใช้ตัวนี้นะคะ ฝานมันนะคะ แล้วมันก็จะออกมาได้เป็นแผ่นบางๆเลยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ต้องมีนะ ถ้าเราจะกินชีสกิน ost นะคะ ก็ฝานมันเหมือนเราจะปอกเปลือกอะไรสักอย่างนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ Vänta lite vänta lite นะคะ ไข่ก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวทำการฝานไข่นะคะ วันนี้ยายต้อยตื่นช้าเนาะ วันนี้ยายต้อยตื่นช้า ไข่ต้มนะคะเพื่อนๆ ไข่ต้มนะคะ เราก็วางในเครื่องนี้นะคะ แต่ว่าเครื่องนี้บางบางบางคนเห็นเยอะแล้วเนาะ เพราะว่าเมืองไทยก็ใช้กันนะคะ แล้วก็กดมาลงแบบนี้ นะคะ แล้วก็มาวางในแซนด์วิชของเราเลย เพื่อนไม่เห็นแซนด์วิชอะทำไงดี เออวางตรงนี้ได้ไหม ก็เอาวางไปนะคะ This is my sandwich อีดอกนะคะ ก็กินไปนะจ๊ะ ใส่อะไรเพิ่มอีกดีนะคะ ใส่ไปเยอะแล้วนะคะ ไม่ใส่อะไรแล้วไหมเนาะ พอแล้วไหมเนาะ ใส่ตามใจฉันนะคะ เต็มที่ขี้เต็มเตียวแล้ววันนี้ นะจ๊ะเพื่อนๆ ว้าว my sandwich today นะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งจิบกาแฟพูดคุยกันเนาะ เดี๋ยวอ้อนจะใส่นมในกาแฟเพิ่มไปอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก Thank you for watching. Thank you for support me นะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่รับชมด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะคะ Thanks for ติดตามผมเอง <laughs> ทุกวินาทีทุก เวลามีคุณค่านะคะ นมบ้านเขาก็จะมีอยู่ ส่วนใหญ่ก็มีอยู่สองประเภทนะคะ นมธรรมดาธรรมดาเลยจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีอีกนมแบบหนึ่งที่ผัวอ้อนเป็นคนแพ้นะคะ แลคโตสนะคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้คนบ้านนี้แพ้กันเยอะนะคะ จะต้องมีเขียนคำว่า lactose free นะคะ อันนี้คือนมสำหรับคนที่แพ้แลคโตสก็คือกินกินนมแบบนี้ไปแล้วจูดๆทันทีนะคะ ผัวมันเป็นนะคะก็มีแบบนี้ไม่งั้นจูดๆนะคะ คือแต่ว่าสองยี่ห้อนี้มันคนละยี่ห้อไง <laughs> ก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบไง แต่มันจะสังเกตได้เวลาเราตอนเราไปซื้อนะคะ ให้มันจะเขียนว่า lactose free นะคะ จะแพงกว่าขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วแม่อ้อนก็จะเป็นคนงกไง เป็นคนงกจะดูตลอดเวลานมอันไหนแลคโตสอันไหนไม่แลคโตสนะคะ โอเค nu ska vi äta นะคะ เราจะกินกาแฟด้วยกันนะ กินหมดยังอันนี้นะคะ ส่งลูกมานะคะ ลูกก็นั่งกิน breakfast แม่นะคะ แล้วก็เล่นเปียโนนิดนึงนะคะ น้องอันนี้สวัสดีเพื่อนๆสิ อันนี้มีไหนแมนหัวมาแล้วลูก ไฮไฮ ของเล่นกระจัดกระจายนะคะ เพราะแกเล่นตลอดเวลา เดี๋ยวก็เก็บเก็บกันไปกันมา เฮ้เฮ้แล้วลูก เฮ้เฮ้ น้องอันนี้อาจจะเป็น เออ เฮ้เฮ้นะคะ น้องอันนี้อาจจะเป็นแรปสเปอร์หรือเปล่าไม่รู้เนาะแรปสเปอร์หรือเปล่าไม่รู้ <sighs> Hey, good morning นะคะ ก็ Dricka kaffe och äta sandwich together นะคะ Tillsammans ภาษาก็จะมั่วนิดนึงนะคะเพื่อน แวะเอิ้นหาทักทายกันได้เด้อนะคะ พอเห็นหน้าแม่อ้อนก็ลงกันเลยใช่ไหม <laughs> เบื่อมันเหรอ นะคะ จิบกาแฟกันนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามานะคะ Tack för watching me Tack för titta på mig Thank you for watching me support me นะคะ อืม อร่อย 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 Breakfast ก็น่าอร่อยนะคะ อืม กินเป็นเหมือนอาหารเช้าเลยเพื่อนๆนะคะ กินเป็นเหมือนอาหารเช้าเลย ยังไม่มีใครทักทายมา หรือว่าอยากจะไปส่องข้างนอกกัน ว่าอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างดีไหมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคนลงไปนะ เราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นหน้าอย่างอื่นเนาะ อืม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 อ่าลดลงแล้วลดลงแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปดูหิมะข้างนอกกันไหมนะ คงไม่มีใครมาเม้นหา แปลกมากเลยเป็นช่องที่ไม่มีใครเม้น <laughs> สวัสดีจากออคิดยามเช้านะคะ เพื่อนๆชอบดูหิมะไหม เพื่อนชอบดูหิมะไหม อืม นะคะ ฟังเสียงน้องอันนี่ร้องเพลงไปด้วยนะเพื่อนๆเนาะ What the กูกู
Ja, du.
เราจะไม่เถียงกันต่อหน้าสาธารณชน <laughs> Vi inte bråka tillsammans. อืม What the อุแลมีปัญหากับผัวตลอดนะจ๊ะเพื่อนๆ มีปัญหาตลอด
Varför var du ute och skottade snö eller var det där?
Först. Den.
En dag du ska förstå mig นะ คะ
Ja, du också när jag är död.
Nej, du inte död än.
Nej, men snart.
Kom ihåg, om man död, det var sluta livet. Nästa liv du vet inte vad ska bli. Du vet inte. Sluta prata som jag ska bli crazy. Inte bra, Olle.
Du är redan tokig.
Du ska bli inte bra. För du gör annat mår dåligt.
Ja, du då?
อืม
Jag får jobba ihjäl mig här.
น่ะทะเลาะกันทำไมเนี่ย ทะเลาะกันก็เสียงเข้าไปในนั้นน่ะ What
Klart. Den först, den först,
What do we we do have kaffe jag ska göra för det, okej?
Synd någonting.
den först, den först, den, den först.
Vill du inte ha den kaffe jag ska stänga? Vad du vill då? Vill inte den eller vill ha?
Jag vet jag inte än.
Jag vet inte än. ใครมีผัวขี้งอนบ้างเพื่อนๆ ใครมีผัวขี้งอนบ้างนะคะ ผัวขี้งอนนะคะ ขี้งอนจะเนี่ยอย่างใดดีนะจ๊ะ อันนี้ก็อุ้มทินมูมูไหมลูก ไปไปคุณหมอรถมูมูไปลูกไป ต่อนะคะ ต่ออีกนิดนึงเนาะ ดูว่ายอดจะพุ่งไหม ถ้าไม่พุ่งเดี๋ยวเราก็ต้องวางแล้วเนาะ กินต่อนะคะ <laughs> เราต้องพิสูจน์ให้ผัวเราดูว่าเราไม่ได้บ้า ใช่ไหมคะเพื่อนๆ <laughs> พี่ยู อย่าทำให้อ้อนบ้านะ นะคะ พี่ยูดันหน่อยนะ จะได้มียอดเยอะๆ อู้ get the good นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เพราะว่าเราใส่สิ่งที่เราชอบและอร่อยเข้าไปนะคะ คือผัวอะ ถ้าไม่มีลูกด้วยกันจะทิ้งให้ดูนะคะ <laughs> ขอนินทาได้ไหม กูขอนินทาได้ไหม ถ้ากูรู้มึงเป็นคนอย่างนี้กูไม่แต่งกับมึงหรอก <laughs> บางทีสันดานมันชอบโผล่มาตอนทีหลัง <laughs> สันดานมันนะคะ
Åh.
สันดานก็คือนิสัยที่เป็นแบบคนแบบนี้เหรออะไรเงี้ย เออเนาะ ก็ไม่ได้จะนินทานมากมาย แต่เขาก็ยังดีที่ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายขนาดที่ต้องเลิกกันเลยใช่ไหม แต่แต่บางทีมันก็ทนไม่ได้ตลกแบบทำไมเป็นคนแบบนี้ ถ้ากูหัวเราะก็มันก็จะลืมๆไปใช่ไหมอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ อย่าไปเครียดกับมันนะคะ แม้ว่าแม้ว่าเราจะไม่พอใจอะไรในบางอย่างนะคะ นะคะ What do we do asking?
Det fanns ingen socker.
Socker? Det sluta?
Ja.
อ่าฮะ <sighs> นะคะ เดี๋ยวไปหาให้เนาะ ไม่งั้นดูคุณผัวจะกริ้วนะคะ อ่ะส่องดูน้องอันนี้ ไปนิดนึง
Socker ni ska ha någon skylt med här.
Ingenting. Kommer lite när du tar all då, älskling.
Det räcker inte.
Den är
Eller du kan sätta, vad heter det, sirap eller?
Nej.
Den är berättelsen vi har.
น้ำตาลหมดก็หุยใส่เมียนะคะ คือกูนี่เป็นทุกอย่างใช่ไหม
Vara.
Jag får ta mina,
นี่เนาะ นี่เนาะ
jag tar mina påsar.
Nej! Två, tre, tre,
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันตึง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 นะคะ
Det är jättegod. Va? Det här. Det är god.
Good night.
Nej.
หงุดหงิดหงุดหงิดนะคะ คนเป็นโรคหัวใจก็เป็นแบบนี้มั้งเนาะเพื่อนๆเนาะ คนขี้หงุดหงิดใช่ไหม ขอถามหน่อยนะคะ ที่เราก็ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามากินกาแฟต่อเนาะ ไปบริการคุณผัวที่น่ารักนะคะ เขาจะได้ใจเย็นลงนะคะชิกิจิกคาเฟ่ ผัวไม่ชอบนะคะ บ่นอยู่นั่นน่ะ บ่นอยู่ข้างหูนี่นะคะ ไม่ชอบไม่ชอบนะคะ <sighs> ต่อไปนะคะ breakfast เกือบหมดแล้วนะคะ เหลืออีก half ว่านะคะ อ่าคนลงไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ งั้นก็ลากันไปก่อนดีไหม Ha en bra dag. Tack så mycket for watching. Thank you very much นะคะเพื่อนๆที่ขอบคุณที่รับชมนะคะ Vi dricker kaffe tillsammans, okay? Hej då!